สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel แล้วที่เกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Unstable Unicorns Unstable Unicorns นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ กับ ดับเบิลยู ดี จี นะครับ หรือ Well Design Game Distributor นั่นเองนะครับ ใครที่อยากเปิดร้านบอร์ดเกมนะครับ ไม่ว่าจะมีหน้าร้านหรือว่าขายออนไลน์นะครับ ก็สามารถทักไปที่เพจได้เลยนะครับ ดับเบิลยู ดี จี Game Distributor นั่นเองนะครับผม มีเกมให้เลือกเยอะแยะมากมาย พร้อมจัดส่งนะครับ และให้คุณมีสินค้าขายแบบไม่ขาดแน่นอนนะครับ โอเค Unstable Unicorn ครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่แปลเป็นภาษาไทยจาก ดับเบิลยู ดี จี นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมแนว Take That นะครับ Take That คือแกล้งกันนะครับ แกล้งกันแล้วก็โดยไม่ใช่แค่แกล้งเดียวแต่เราเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้ไปสู่ชัยชนะให้ได้อ่าซึ่งวิธีชนะของเกมนี้คือเก็บยูนิคอร์นให้ครบ เจ็ด ตัวครับอ่าแล้วก็ทำให้เราชนะ แต่ในระหว่างนั้นบอกเลยว่าโดนขัดเต็มที่แน่นอนนะครับ แต่การ์ดเนี่ยมาพร้อมกับความหลากหลายแล้วก็ combo เยอะมากๆยูนิคอร์นแต่ละตัวไม่ซ้ำกันเลยมีความสามารถไม่ซ้ำกันคือเจ๋งมากๆตรงนี้นะครับ ก็ก่อนที่ไปดูนะครับว่าเกมนี้เป็นยังไงน่าสนุกขนาดไหนครับรบกวนกดไลค์ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมครับคือเวลาเห็นยอดไลค์เยอะจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำคลิปเนี่ยมีคนสนใจอยู่นะ ไม่ใช่แค่เปิดผ่านๆนะครับผมหรือใครยังไม่ subscribe รบกวน subscribe กันให้ด้วยนะครับไปดูกันเลยครับว่าเกมนี้น่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม โอเคเกมนี้ครับเราก็เริ่มมาจะมี baby unicorn คนละตัวนะครับส่วนตัวที่ไม่ใช้ก็วางกองไว้ให้เป็นอ่าเหมือนแบบว่ากองกลาง อันนี้จะไม่เอาไปรวมในกองนี้นะเพราะว่าเห็นไหมหลังการ์ดไม่เหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็เราจะได้การ์ดคนละห้าใบตอนเริ่มเกม เป้าหมายของเราคือเก็บยูนิคอร์นเนี่ยครับให้ครบเจ็ดตัวนะครับในกรณีที่เล่นสี่คนเนาะแต่ถ้าเล่นคนมากกว่านั้นเนี่ยมันก็จะเก็บน้อยลงหน่อยนะครับลองไปดูในคู่มือจะบอกอยู่ว่าเก็บกี่ตัวนะครับอ่าแล้วก็ถึงตาเราครับเข้า turn เราจะจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับแล้วก็เลือกว่าจะเล่นการ์ดใบไหนก็ได้หนึ่งใบนะครับที่ไม่ใช่สัญลักษณ์สีแดงนะครับอ่าสัญลักษณ์สีแดงเนี่ยจะเป็นการ์ดโต้กลับเหมือนการ์ดเคาน์เตอร์การ์ดแบบเอาไว้แทรกของคนอื่นอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็เล่นใน turn เรานะครับแล้วก็เป็น action หรือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเล่นอะไรเลย เราสามารถจั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบได้ แล้วก็จบ turn นะครับมันก็จะตาคนต่อไป คน <coughs> ต่อไปตาเขาเขาก็จั่วการ์ดเนาะแล้วเขาก็เลือกเล่นการ์ดหนึ่งใบนะครับแล้วก็ตาคนต่อไปเนี่ยวนเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเรียบง่ายมากๆแต่ความพิเศษเนี่ยอยู่ที่การ์ดนะครับคืออย่างที่บอกข้างต้นก็คือว่าเราต้องเก็บยูนิคอร์นเนี่ยให้ครบเจ็ดตัวนะครับเพราะนั้นเราก็สามารถเล่นการ์ดยูนิคอร์นได้ใน turn ของเราอ่ะสมมติตามผมใหม่ maximum ในมือเนี่ยมันมีได้แค่เจ็ดใบหมายความว่าจบ turn เนี่ยเราต้องทิ้งการ์ดให้เหลือเจ็ดใบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในระหว่าง turn มีเกินเจ็ดใบไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจบ turn ค่อยทิ้งนะครับถ้าเกิดเราเล่นจนมันลดลงไปแล้วก็ค่อยว่ากันไม่เป็นไรนะครับ อ่าอ่ะผมขอเล่นการ์ดยูนิคอร์นแล้วกันนะครับอ่ะนี่เลย พอเล่นการ์ดยูนิคอร์นเนี่ยมันแล้วแต่ว่าจะเป็นยูนิคอร์นแบบ basic หรือว่าเป็นยูนิคอร์นที่มีแบบความสามารถนะครับถ้ามีความสามารถเนี่ยจะเป็นเขาสีฟ้านะครับถ้า basic จะเป็นเขาสีเขียวถ้าจะไม่ผิดหรือเขาสีม่วงเท่าที่ยูนิคอร์นพื้นฐานเนี่ยจะเป็นเขาสีม่วงเขาสีฟ้าอ่านี้บอกว่าเมื่อการ์ดนี้เข้ามาอยู่ในคอกผู้เล่นคอกผู้เล่นก็คือข้างหน้าเราเนี่ยเนาะอ่าผู้เล่นสามารถนำการ์ดไม่จากกองทิ้ง ขึ้นมือผู้เล่นได้นะครับอ่าก็คือถ้ามีกองทิ้งอยู่แล้วมีการ์ดที่ชื่อว่าไม่เนี่ยเอาขึ้นมือผมได้นะครับสมมติว่ามีแล้วกันนะผมเอาขึ้นมือละนี่เลย <laughs> ชอบชื่อการ์ดเลยไม่นะครับอ่าซึ่งการ์ดใบนี้เอาไว้ขัดขวางการเล่นการ์ดของผู้เล่นคนอื่นได้ไม่ว่าได้ทุกการ์ดเลยเพราะใบนี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นการ์ดอะไรเนาะจะการ์ดยูนิคอร์นการ์ด action การ์ดอะไรเราขัดเขาได้เลยนะครับใบที่โดนขัดจะโดนทิ้งฟรีเลยโดยที่ไม่เกิดผลนั่นเองนะครับอ่าลงใบนี้มาผ่านพอผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยการ์ดผมเกินครับผมก็ต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะผมขอทิ้ง อ่าใบนี้เลยนะครับ อ่ะกองมีกองทิ้งละตาคนต่อไปเขาก็จั่วหนึ่งใบนะครับเล่นหนึ่งใบตาผมผมก็จั่วหนึ่งใบแล้วก็เล่นหนึ่งใบนะครับอ่าสังเวยนี่คือต้องฆ่ายูนิคอร์นตัวเองแต่ว่ายังดีกว่าตอนนี้นะครับอ่าผมขอเล่นใบนี้แล้วกันการ์ดอันนี้เป็นการ์ด buff ถ้าเป็นลูกศรลูกศรชี้ขึ้นนะครับจะถือว่าให้ความสามารถพิเศษกับเรานะครับเราเล่นไว้ในข้อของเราได้อันนี้ก็บอกว่าผู้เล่นอื่นจะไม่สามารถเล่นการ์ดไหมกับผมได้ก็คือขัดผมไม่ได้เลยด้วยการ์ดสีแดงนี้นะครับโคตร powerful ใบนี้นะแต่มันก็จะมีการ์ดหลายๆใบที่เอาไว้ทำลาย buff ของคนอื่นอะไรเงี้ยนะอ่าแล้วก็ตาคนต่อไปตาผมผมก็จั่วแล้วก็เล่นการ์ดหนึ่งใบอันนี้การ์ด debuff การ์ดให้เป็นลูกศรลงนะครับอันนี้ใส่ให้คนอื่นเขาบอกว่าการ์ดยูนิคอร์นทั้งหมดของผู้เล่นจะถือว่าเป็นยูนิคอร์นพื้นฐานไม่มีความสามารถใดๆเออเห็นยูนิคอร์นใครความสามารถโทๆเนี่ยก็ยัดเข้าไปได้นะแต่ตอนนี้ผมขอสะสมยูนิคอร์นก่อนแล้วผมขอลงใบนี้ครับเมื่อการ์ดใบนี้ลงมาสามารถนำการ์ดยูนิคอร์นจากกองทิ้งขึ้นมือผู้เล่นได้อ่าก็คืออ่าผมก็หยิบยูนิคอร์นจากกองทิ้งขึ้นมือมานะครับนี่ก็บอกว่าถ้าถูกสังเวยหรือถูกทำลาย สองใบนี้กลับขึ้นมือด้วยโคตรดีเลยนะครับอ่าสมมุติตาผมใหม่ผมจั่วครับผมขอใช้ใบนี้แล้วกันอยู่ไหนวะแบบว่า นี่ครับสังเวยการ์ดหนึ่งใบทำลายการ์ดยูนิคอร์นศัตรูสองใบนะครับงั้นผมขอสังเวยใบนี้ครับอ่าใบนี้บอกถ้าสุดสังเวยเด้งกลับขึ้นมืออ่าแล้วผมก็ทำลายเขาสองใบตุ้มๆไปนะครับอ่าถึงตาต่อไปผมอาจจะลงนี้แล้วก็หาไม่จากกองทิ้งขึ้นมืออีกอะไรเงี้ยผมก็จะมี combo อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมียูนิคอร์นครบเจ็ดตัวครับคนนั้นก็ชนะทันทีนะครับแต่มันก็จะมีการ์ดเวทมนต์นะครับจะเป็นสีเขียวอันนี้ก็คือใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับก็ลองอ่านดูว่าทำอะไรได้นะครับอ่าแล้วก็จะมีการ์ด buff debuff เนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่นี่เป็นการ์ดไหม้เกือบทั้งหมดเลยนะครับอ่าก็คือใช้ปุ๊บแล้วขัดจะไหม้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 แบบสวนกันก็ได้นะครับแต่จะมีใบหนึ่งที่แบบว่าโคตรจะไหม้ โคตรชอบเลยนะหาก่อนมันมันการ์ด rare การ์ด rare หายากส่วนใหญ่จะเป็นไหม้ธรรมดาจะมีโคตรจะไหม้อยู่นะฮะ <laughs> ชอบชอบแบบภาษาไทยอ่ะใครเป็นคนคิดนะ <laughs> หาจะนี่นี่ โคตรจะไหม้ไม่ไม่ไม่อันนี้ก็คือห้าม เล่นการ์ดไหม้ขัดใบนี้นะครับก็คือถ้าใช้ใบนี้คือสิ้นสุดทันทีมึงมอมมอมมโคตรจะไหม้มีใบเดียวด้วยนะโอ้นะครับเป็นเหมือนการ์ด rare ของเซตนี้อะไรประมาณนี้นี่ก็คือ Unstable Unicorn นะครับซึ่ง Unicorn แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับแต่ก็จะมี Unicorn basic ด้วยอะไรเงี้ยนะมีการ์ด buff หลากหลายแบบนะครับมีการ์ดเวทมนต์อะไรเงี้ยแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆครับขัดกันไปเรื่อยจนกว่าจะมีใครชนะสักคนหนึ่งนั่นเองครับก็เดี๋ยวไปดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม Unstable Unicorns คือเกมนี้ครับมันออกมาสักพักแล้วครับนานแล้ว แต่ว่ามันเป็นแนวเกมที่ผมไม่ชอบอย่างยิ่งเลย คือแนวเกม Take That ที่แบบปาร์ตี้จ๋า Take That แบบแกล้งกันแบบไม่มีสาระอะไรอย่างนี้เนาะแต่ผิดคาดมากพอมาได้เล่นผิดคาดมาก ผมบอกอย่างนี้เลยนะ ใครที่มีเวอร์ชันที่เป็น Kickstarter แล้วมีตัวเสริมครบๆเนี่ยเอามาขายผมได้นะถ้าคุณเบื่อแล้วนะครับทักมาที่เพจได้เลยนะ ผมรับซื้อครับอยากได้มากๆนะครับ เพราะว่าเฮ้ยมันมันมากอ่ะมันคือหนึ่งก็คือเรื่องความไม่จำเจ เพราะว่ายูนิคอร์นเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยครับทำให้เวลาเราได้อะไรแปลกๆใหม่ๆเราก็รู้สึกอยากใช้อยากเล่นแล้วรู้สึกอยากเล่นใหม่อยากเล่นอีกเพราะว่าคุณมันมียูนิคอร์นอีกหลากหลายแบบมากๆและยังหูเราจินตนาการว่าถ้าเกิดว่ามันมีตัวเสริมอ่ะคือไปซื้อกันเยอะอยากให้ภาษาไทยก็ทำตัวเสริมเหมือนกันผมจะได้ไม่ต้องไปตามหาเวอร์ชันภาษาอังกฤษซึ่งตอนนี้หายากแล้วเพราะมัน มันออกมานานแล้วอะครับออกมานานนานกว่า Slay Here to Slay ซึ่ง Here to Slay เหมือนเป็นเกมใหม่ของค่ายนี้เนาะก็เป็นแนว Take That เหมือนกันนะครับแต่ Here to Slay เนี่ยแก้ปัญหาที่ว่าอ่าสำหรับใครที่ไม่ชอบเกมยืดเยื้อนะครับ Here to Slay คือมันมันจบไวมันแบบว่าเฮ้ยทุกคนเนี่ยสามารถค่อยๆก้าวถึงจุดมุ่งหมายไปด้วยกันแล้วก็มีใครถึงก่อนคือชนะตัดจบไปเลยแต่เกมนี้ไม่ครับเกมนี้คือศึกยืดเยื้อนะครับก็คือในระหว่างที่เราเก็บยูนิคอร์นหกตัวแล้วมีคนมาขัดอะไรเงี้ยนะครับบางทีเราก็ต้องดองการ์ดไว้ดองการ์ดไหม้ไว้เยอะๆก่อนที่จะลงตัวที่หกหรือไม่ก็มียูนิคอร์นตัวที่ลงมาปุ๊บแล้วลงได้เพิ่มอีกตัวนึงไปเลยอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องพยายามหาวิธีชนะให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะขัดเราเสมอหากเราโดดเด่นนี่คือคติของเกมนี้นะครับเกมนี้เลยนะครับซึ่งโอเคมันเป็นรูปแบบที่ผมอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่เกมที่ยืดเยื้อเล่นแล้วไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะครับแต่เกมนี้ผมรู้สึกว่าทำได้ดีครับเพราะว่าอย่างแรกคือเงื่อนไขในการจบเนี่ยยิ่งเล่นคนเยอะครับจะยิ่งง่ายขึ้นนะครับเหมือนแบบจากเจ็ดตัวหรือห้าตัวอะไรเงี้ยเนาะเออถ้าเกิดว่าเล่นแบบ เจ็ดแปด คน หก เจ็ด แปด คนอะไรเงี้ยแต่เล่นต่ำกว่านั้นก็คือต้องเจ็ดตัวอะไรประมาณนี้ทำให้แบบเพราะว่าเวลาเราใกล้ชนะเนี่ยมันตาคนอื่นนะครับมันรอบวงไงกว่าจะไปถึงตาเราเราก็คือโอ้โหยูนิคอร์นโดนทำลายเต็มที่แล้วนะครับ แต่เกมนี้มันชนะง่ายถ้าเทียบกับเกมอื่นๆนะเพราะว่าหนึ่งคือทุกคนได้เล่นการ์ดแค่หนึ่งใบครับยกเว้นจะมี buff ที่เสริม action อะไรก็ว่าไปซึ่งการเล่นการ์ดหนึ่งใบเนี่ยมันดีถ้าเกิดผมมาเล่นสี่คนล่าสุดซึ่งสนุกมากการเล่นสี่คนนี้สนุกมากก็คือเราก็ต้องมาลุ้นว่า การ์ดสามใบจะขัดเราไหวหรือเปล่าซึ่งในมือตอนนั้นผมมีไม้อยู่สองใบครับเออมาจะขัดหรือเปล่าเออแล้วก็เตรียมแบบเตรียมซัดไปแล้วนะครับถ้ามีสักคนหนึ่งขัดผมไม่ได้เนี่ยผมชนะเลยนะครับเพราะผมสามารถถ้ามีขัดอยู่แค่สองคนอ่ะผมก็ไม่ใส่เขาได้เพราะเขาเล่นได้แค่ใบเดียวเท่านั้นครับเออนะครับเพราะฉะนั้นแบบเวลาเห็นยูนิคอร์นมีทักสี่ตัวห้าตัวต้องอย่าชะล่าใจแล้วต้องแบบหาวิธีทำลายเขาไม่งั้นเขาจะไปสู่จุดมุ่งหมายได้อะไรเงี้ยและคือ Engine Building เกมนี้ทำได้ดีครับคือเรื่องของการที่แบบเสริมพลังยูนิคอร์นในข้อของเรานะคือยูนิคอร์นแต่ละตัวมันก็จะมีอ่าความสามารถนะครับบางตัวก็คือลงมาเกิดครั้งเดียวบางตัวก็คือเกิดตลอดไป นะครับแล้วก็จะมี buff อีกผมชอบการ์ด buff มากที่เสริมความสามารถให้กับตัวเราอีกในแต่ละตา ไม่ว่าจะเป็นเข้าตาจั่วปุ๊บสามารถทิ้งและจั่วใหม่ได้ หรือว่าเฮ้ยสามารถที่จะเข้าตาปุ๊บสามารถฆ่ายูนิคอร์นศัตรูได้ตัวนึงเลย แต่ว่าเราจะโดนข้ามตาไปอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันมีอะไรเยอะแยะมากมายหรือว่าแบบเฮ้ยยูนิคอร์นเราไม่สามารถโดนทำลายได้ ถ้าเรามีการ์ด buff นี้อยู่เออคนอื่นก็ต้องทำลายการ์ด buff เราก่อนเลยมันเป็นการเสริมข้อของเราเสริม engine ของเราจน strong มากพอที่เราจะมุ่งสู่ยูนิคอร์นเจ็ดตัวให้ได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ชนะไปในที่สุด ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มีทางชนะกันแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ชนะอยู่ดีครับมันชนะกันได้ครับถ้าไม่มีคนเทเกม คือเกมนี้มันมี bug นิดนึงครับหากมีคนที่ไม่สนใจชัยชนะอยู่ในวง อย่างเช่นไอ้คนเนี้ยมันไม่ลงยูนิคอร์นเลย ก็คือสับแต่ว่าจะขัดคนอื่นอย่างเดียว เพื่อให้เขาไม่ชนะ ถ้ามีคนอย่างนี้อยู่นะไม่เกมไม่สนุกครับและเกมไม่จบด้วยนะครับทุกคนต้องพยายามจะชนะครับทุกคนต้องพยายามลงยูนิคอร์นพยายามแบบไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้ แต่ระหว่างนั้นก็ต้องขัดคนที่จะชนะแล้วด้วยอ่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพอเขาชนะปุ๊บมันตัดจบเลยเราที่อุตส่าห์สะสมยูนิคอร์นก็ถือว่าแพ้ไปนะครับคือเป็นเกมที่ เออสนุกแบบ ไม่คาดหวังอะแต่จู่แม่งเฮ้ยมันสนุกว่ะสนุกจัดเลยนะครับเหมือนอารมณ์ได้เล่นโปเกมอนใหม่ๆแล้วเราได้เจอโปเกมอนใหม่ๆอันนี้คือเจอยูนิคอร์นใหม่ๆแล้วความสามารถมันหลากหลายมากเลยคิดอยู่ว่าเพราะเหมือนจำได้ว่าเกมนี้มีตัวเสริมออกมาเยอะมากๆแล้วนะยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดมียูนิคอร์นประเภทเยอะกว่านี้สักสามเท่าอ่ะบอกโอ้โหเราได้เปิดโลกยูนิคอร์นมียูนิคอร์นแบบนู้นแบบนี้ แล้วก็โอ้โหตัวนี้ combo ตัวนี้ได้ตัวนี้บอกว่าถ้ามีตัวอื่นจะตายเนี่ยทำลายตัวนี้แทนได้ ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้โดนสังเวยหรือตายปุ๊บเนี่ยทิ้งการ์ดหนึ่งใบแทนได้เพื่อชุบชีวิตกลับมามาใหม่ยูนิคอร์นฟีนิกซ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็โอ้โห combo กันมันมากคือ อ่ากล่องแค่กล่องหลักเนี้ยก็มี combo ที่ทำให้เรารู้สึก satisfy ได้เรียกว่า satisfy moment อะเกมนี้ จัดให้แน่นอนซึ่ง เกม Take That ส่วนใหญ่จะไม่มี satisfy moment มาให้ คือไม่ค่อยได้เจอนะที่แบบเราทำท่าติดแล้วเราเชี่ยฟินจัดอะไรเงี้ยนะครับ เกมนี้มีให้ครับ แม้แต่แมวระเบิดอะกล่องหลักก็ไม่มีนะ แมวระเบิดกล่องหลักคือมันแบเบอร์มากมันไม่มี combo อะไรขนาดนั้นอะแต่แมวระเบิดเนี่ยมันจะต้องแบบมีกล่องเสริมสักระดับหนึ่งมันจะถึงแบบมี satisfy moment ให้ที่มีการ์ด combo กันและกัน แล้วมันเถื่อนมันมันเท่มันรู้สึกเอ้ยคิดได้ไงว่า combo นี้อะไรเงี้ยนะครับแต่เกมเนี้ยมีให้ครับก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีตัวเสริมเนี่ยโอ้โหมันคงจะมันมากๆเลยนะนี่นี่รีวิวในแง่ของตัวหลักก่อนแล้วกัน แต่ตอนนี้แบบคาดหวังว่ากูอยากได้ตัวเสริมมาเล่นมากเลยตอนนี้นะครับภาษาไทยที่รีบแปลนะครับ หรือถ้าไม่มีเนี่ยภาษาอังกฤษก็เล่นได้เพราะวงผมไม่เกี่ยงภาษานะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Unstable Unicorn นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้